เพื่อนสาว สิบเจ็ด เผยความจริงอีกมุม ยันไม่ได้ทิ้งให้ไปกับสมรัก จากกรณีหญิงวัย สิบเจ็ด ปี แจ้งความหลังอ้างถูกนายสมรักคำสิงห์ อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิก ล่วงละเมิดทางเพศในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ทีมข่าวได้สอบถามนางสาวบี เพื่อนที่ไปเที่ยวกับผู้เสียหายบอกว่า ขณะไปเที่ยวสถานบันเทิงดังกล่าว ส่วนตัวและเพื่อนรวมถึงผู้เสียหาย พบเจอกับสมรักมาเที่ยว ก่อนจะตัดสินใจขอถ่ายรูป เนื่องจากนายสมรักเป็นคนมีชื่อเสียง จากนั้นตัวเองและเพื่อนได้เดินกลับไปโต๊ะ ยกเว้นผู้เสียหายที่ยังคงอยู่ที่โต๊ะนายสมรัก จากนั้นเมื่อผ่านไปสักระยะ ตัวเองรู้สึกมึนเมา จึงเดินไปตามผู้เสียหายเพื่อชวนกลับบ้าน แต่ผู้เสียหายที่อยู่ในอาการมึนเมา ปฏิเสธว่าไม่กลับ และยืนยันจะขออยู่โต๊ะนายสมรักต่อ โดยไม่ได้เหตุผลใดทั้งสิ้น กระทั่งตัวเองตัดสินใจกลับบ้านไปก่อนเพียงลำพัง เหลือเพียงเพื่อนอีกสองคน รวมถึงผู้เสียหาย ยอมรับจากการสังเกตระหว่างที่ผู้เสียหายอยู่ที่โต๊ะ พบนายสมรักมักอยู่ในท่าทางโอบเอวผู้เสียหายอยู่ นางสาวบียังบอกอีกว่า วันรุ่งขึ้นได้โทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อนที่เหลือ ทราบว่าหลังที่ตัวเองกลับเพื่อนอีกสองราย ได้เดินไปตามผู้เสียหายที่โต๊ะของนายสมรัก เพื่อตามกลับบ้าน และย้ำกับผู้เสียหายว่าจะไปกับนายสมรักจริงใช่ไหม แต่ผู้เสียหายก็ยังคงยืนกราน จะไปกับนายสมรัก และปฏิเสธที่จะกลับโต๊ะเหมือนเดิม ยืนยันไม่ได้ทิ้งผู้เสียหายตามกระแสข่าว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ